เอาเป่าสิเป่าเลย
เพลงนี้คุ้นๆนะครับ คุ้นหูผมมากเลย โอ้โห
เก่งมาก
ต้องปรบมือคุณหมูหน่อยนะครับมา เยี่ยมจริงๆเลย
ยอดหมูจริงๆเลยขอบอก
ยอดมาก
ตลกดีนะคะ
ยอดจริงๆเยี่ยมมาก
คุณผู้ชมครับถ้าตอนนี้คุณกำลังอร่อยกับขนมปังแล้วก็แฮมขณะชมรายการเมกาเคลเวอร์กรุณาวางมาลงก่อนนะครับเพราะว่าท่านกำลังกินญาติของตัวเองอยู่ครับถึงเราจะไม่ฉลาดหรือว่าไม่ใช่คนรักหมูก็ตามทีนะครับแต่ว่าพวกเราก็คงพอนึกออกว่าหมูสามารถให้อะไรแก่เราได้บ้างหมูคงจะไม่ออกไข่หรอกนะฮะแต่ว่าอย่างน้อยนมจากหมูก็พอเป็นไปได้ก็หมูเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่ครับเราน่าจะลองรีดนมหมูออกมาแล้วก็เอาไปทำเนยแข็งได้เราได้ความคิดนี้จากกุยโดนอยแบร์จากเบอร์ลินครับเขาเขียนมาถามในเว็บของรายการ
ไปแล้วครับ
Mega Clever ว่าสัตว์อย่างเช่นวัวแกะแพะแล้วก็ลามะนี่มีน้ำนมแล้วทำไมหมูถึงไม่มีครับ ให้มันคำถามอะไรกันเนี่ยเชิญคุณริชมันครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะดิฉันก็คิดว่ามิชเอลและมิชเอลล่าจะต้องเหนื่อยกับคำถามนี้แน่ๆทำไมเราจึงไม่ทำเนยแข็งจากนมหมู ข้อที่หนึ่งเพราะสารที่อยู่ในน้ำนม ข้อที่สองเพราะน้ำนมหมูน่ารังเกียจหรือว่าข้อที่สามเพราะปริมาณที่ได้มีหมูน้อยเกินไปที่จะให้นมได้
คุณริชมันครับ ตรงนี้มีแม่หมูกับลูกหมูอีก8ตัวแล้วก็เครื่องรีดนมหมูนะครับน่าเสียดายที่เครื่องมันเสียเรามาดูความจริงกันครับข้อจำกัดในเรื่องความรังเกียจของคนต่อน้ำนมหมูจะมีอะไรเกี่ยวกับในเรื่องนี้ไหมคุณคงเคยได้ยินอาหารประเภทลูกอัณฑะจิงโจ้หรือว่าเนื้อสุนัขย่างในจีนแล้วก็กัมพูชาส่วนผึ้งก็เป็นอาหารยอดฮิตซะด้วยนะครับผมจึงไม่เชื่อว่าจะมีคนรังเกียจที่จะดื่มน้ำนมหมูและพวกคุณก็ไม่ควรคิดว่าเป็นข้อ2ครับเพราะว่ามันผิด บางทีอาจเป็นเพราะว่าปริมาณน้ำนมมีน้อยแม่หมูตัวนี้หนัก200กิโลกรัมสามารถให้นมได้12ลิตรต่อวันครับโดยได้ปริมาณพอๆกับแม่วัวที่หนัก500กิโลกรัมซึ่งให้น้ำนมได้ประมาณ25ลิตรหมูก็ผลิตนมได้เยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อ3จะเป็นคำตอบที่ผิดครับคำตอบที่ถูกต้องนั้นคือข้อ1ครับ สารที่มีอยู่ในน้ำนมใช่แล้วครับคุณชาปรัต จริงๆแล้วลูกหมูเกิดมาโดยที่ไม่มีระบบภูมิคุ้มกันครับซึ่งต่างจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอื่นๆจึงต้องเป็นการสร้างขึ้นเมื่อแรกเกิดโดยส่วนประกอบสำคัญในการสร้างคือแอนติบอดีและโปรตีนที่ชื่ออิมมูนโกลบูลินครับสารนี้มีหน้าที่กำจัดสิ่งแปลกปลอมในร่างกายและก็กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเพื่อต้านสิ่งแปลกปลอมลูกหมูจะได้รับสารอิมมูนโกลบูลินจากนมของแม่ ซึ่งการที่เราจะรีดนมหมูได้นั้นจะต้องให้ลูกหมูหย่านมมาตั้งแต่เล็กๆครับเมื่อลูกหมูไม่ได้รับนมแม่ก็จะไม่ได้รับแอนติบอดีซึ่งจะทำให้มันป่วยครับอีกเหตุผลหนึ่งที่เราไม่ผลิตเนยแข็งจากน้ำนมหมูเพราะน้ำนมหมูมีสารเคซินน้อยเคซินเป็นโปรตีนที่ทำให้เนยแข็งแข็งตัวครับด้วยเหตุนี้เราจึงนิยมนำหมูมาผลิตแฮมมากกว่ารีดนมจากมันขอให้อร่อยนะครับคุณอลิชมัน